ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะเพราะผมbabaplayวันนี้ผมจะเอาเขาเรียกว่าบรรยากาศของเกมหวงอี้มาให้ดูกันใน part ที่2นะว่าโดยรวมแล้วแล้วก็รูปแบบการเล่นพอเริ่มไปถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นยังไงก็ quest นี้เลยครับเป็น quest ที่ผมเริ่มเจอแล้วนั่นก็คือการไปตีมอน30ตัว มันไม่ใช่แค่30ตัวแล้วจบนะมันคือหาของในมอน30ชิ้นที่มันจะ drop จากมอนนี้ตีกี่ตัวไม่รู้แต่ว่า quest มันต้องการ30ชิ้นไอ้นั่นคือปัญหาก็เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยโจรเนี่ยผมจะตีนะเดี๋ยวผมใช้กระบี่นี่รวมพลังก่อนก็เล่นเป็นแล้วแต่นี่เห็นไหมดูนะเห็นไหม drop 35นะเนี่ย ดูนะเห็นไหม36ดูคือมันไม่ได้ drop จากเนี่ยโจร3ตัวนี้สมมุติถ้าเป็นของผมนะมันจะต้องบวก3นะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยวดูก่อนหนึ่งรวมพลังก่อนเนี่ยนี่ชาร์จเมื่อกี้คนเขาหนีไปแล้ว4ตัวนี้จริงๆต้องเป็นของผมนะเห็นไหมไม่ขึ้นมันเหมือนจะเขาเรียกว่า หาของครับคือหาของให้ครบอะไรประมาณนี้คนนี้ก็มาแย่งฟาร์ม ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับเกมเขาเรียกว่าอย่างเช่นเรียวโยกังหรือโยกังโมบายคล้ายๆกันก็คือการหาของตรงนี้ก็ผ่านไปผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักพักเพื่อนๆจะเจออะไรแบบนี้แน่นอนแล้วคราวนี้ตรงนี้ไอ้นี้สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่จะมาลองเล่นนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าไอ้นี้มันคืออะไรไอ้นี้มันก็คือของที่เหมือนสมมติเพื่อนๆเปิดกล่องหรืออะไรแล้วมันได้นี่นะไอเนี้ยเพื่อนๆเอามาใส่เลยมันเหมือนเป็นเลสครับเนี่ยดูเลือดผมนะผมกดเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเอามาใส่เลยกดใส่อย่างนี้ก็สมมติเนี่ยเห็นไหมก็เลื่อนมาใส่ได้เลยสมมติผมจะใส่สลับอย่างนี้นะ คลิกลบไปก่อนแล้วก็ใส่มาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็คลิกใส่เห็นไหมมันจะใส่แต่ว่ามันเป็นเลสแล้วก็เป็น SP ดังนั้นก็ควรเอาเลสมาใส่ครับก็คือคลิกแล้วก็ใส่แบบนี้ก็ได้มันก็จะใส่และตรงนี้ก็คือการ auto เพื่อนๆกดนี่มันใส่เลสอยู่แล้วพอเลือดมันถึง50มันก็กินเองตรงนี้ MP เพื่อนๆก็ต้องเอาอันนี้ไปใส่ครับแบบผมเนี่ยแบบนี้มันก็จะตีไปฟาร์มไปปกติ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้แล้วก็ ของพวกนี้เพื่อนๆไปซื้อได้เงินพวกนี้เพื่อนๆเอาของไปขายได้ขายยังไงเดี๋ยวผมพาไปขายของเหมือนเพื่อนๆตีมอนตีอะไรเนี่ยมันจะได้ของ drop ใช่ไหมเพื่อนๆต้องไปขายของครับแล้วจะได้เอาเงินไปซื้อของเดี๋ยวไปที่โลกแล้วก็ไปที่เมืองสักเมืองนึงก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเมืองไหนเมืองนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะวิ่งมานี้เดี๋ยวผมจะไปขายของให้เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆจะได้แบบมีเงินมาซื้ออุปกรณ์ใส่อะไรประมาณนี้คือไอ้พวกเนี้ย ผมอยากจะบอกเพราะว่าบางทีเล่นไปหลายวันยังไม่รู้เลยนะคือถ้าไม่มีใครบอกหรือว่าไม่มีแบบไปอ่านในกลุ่มไปอ่านในไลน์หรืออะไรเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะครับแล้วทำให้แบบรู้สึกว่าเกมมันยากมากเกมมันยุ่งยากแต่จริงๆผมบอกเลยว่าเกมมันไม่ได้เล่นง่ายอันนี้ในความคิดส่วนตัวเลยนะแล้วก็ลองเล่นมาแล้วมันไม่ได้เล่นง่ายครับมันเล่นแบบกลางๆไปถึงยากนะเพราะหนึ่งระบบมันไม่ได้เอื้อครับระบบมันทำไม่ดีมันทำไม่ค่อยดีอันนี้ต้องยอมรับความจริงคือมันทำไม่ค่อยดี2พอระบบทำไม่ดีการออกแบบเกมมันเลยทำให้แบบยุ่งยากนิดนึงอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าที่มันไปไกลแล้วมันดีขึ้นหรือยังแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะก็คือความหวังหรือจะไปลองไต้หวันก็ได้นะเพื่อนๆจะได้รู้ครับว่ามันไปถึงไหนเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันจะเขาเรียกว่ามันจะมีเฉพาะคนที่เป็น FC เกมนี้จริงๆเพราะคนที่มาใหม่ที่บางทีเจอระบบเจอรูปแบบการเล่นอะไรแบบนี้ ตึบหรือว่าแบบเขาเรียกว่าเหนื่อยเลยนะเพราะมันแต่ว่าคนที่ชอบอะไรที่ยากๆอ่ะอันนี้มองมุมกลับนะคนที่ชอบอะไรที่ยากๆผมว่าน่าสนใจก็คือน่ามาลองท้าทายแต่ระบบเกมนี้มันอาจจะออกแบบไม่ดีเลยทำให้เกมยากไอคนที่ชอบอะไรยากๆเลยชอบไงครับมันเลยไปในทิศทางนั้นแต่ใครที่ชอบเล่นเกมแบบธรรมดาแค่ชวนอะไรประมาณนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะรู้สึกว่าลำบากในการเล่นก็ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะว่าเกมมันออกแบบมาแบบนี้มันเป็นอย่างนี้ผมมาเล่าให้ฟังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่เล่นนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อของไปง่ายๆไปขายของไปซื้อของให้ดูคร่าวๆว่ามันทำยังไงเพราะมันต้องทำหลังๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เริ่มงมไปเองไม่ต้องลงถึงระบบตีบวกอะไรนะเอ้ยไอ้นี้มันบั๊กอยู่แล้วมันแบบวิ่งไปวิ่งมาครับนี่เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปนี่เพราะว่ามันจะวิ่งตาม quest หลักมันก็จะวิ่งออกเงี้ยก็คือระบบมันทำมาแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรประมาณนี้เพื่อนๆต้องดูใน map ก่อนว่ามันมีเอารูปนี้รูปถุงก็ได้รูปเกาะก็ได้รูปเกาะเนี่ยหลายๆคนจะมาที่รูปเกาะครับเพราะว่ามาซื้อเครื่องป้องกันมาซื้ออุปกรณ์อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปที่รูปเกาะมันหมุนได้นะหมุนจอได้นี่ มันจะต้องมีเนี่ยคนนี้เครื่องป้องกันคนเนี้ยเพื่อนๆมาปุ๊บเพื่อนๆขายของเลยนะคลิกเข้าไปแล้วก็เนี่ยซื้ออาวุธต่ำกว่า10เพื่อนๆซื้อ10เลยครับแล้วก็เพื่อนๆขายได้สมมติผมจะขายหญ้านี่นะครับผมก็ติ๊กที่ขายแล้วผมก็เลือกหญ้าไปตัวเลขนี้ก็คือจำนวนที่เรามีแล้วก็ที่จะขายนั่นแหละเราคลิกได้นะสมมติผมจะขาย100อันแล้วกัน100อันแล้วก็ยืนยันเนี่ยผมจะขาย100อันได้เงินมา500เพื่อนๆดูนะผมขายปุ้มมันหายไป100อันนะเนี่ยผมจะได้เงินมาใช่ไหมผมก็เอาไปซื้อชุดตรงนี้ได้ครับเนี่ยซื้อมาใส่เลยเพราะว่าสีทองง่ายๆมันสีส้มหรอกมันออกเป็นสีส้มเกมนี้ไม่ใช่ของโหดครับเป็นของเริ่มต้นก็ซื้อมานี่คือคร่าวๆคราวนี้มันก็จะมีคนที่ขายอาวุธอีกเพื่อนๆก็ลองดูครับนี่ขายอาวุธเพื่อนๆก็คลิกมาคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกขายอาวุธเวล10นี่เพื่อนๆก็ซื้อได้อาวุธไหนเพื่อนๆเป็นสีเขาเรียกว่าสีขาวเพื่อนๆมาซื้อสีส้มใส่ก่อนก็ได้เพราะมันน่าจะเป็นของดีกว่าเนี่ยเวล10เห็นไหมดูบวก 2% อันนี้ดีกว่าแน่นอนอันไหนเพื่อนๆก็กดกระเป๋าดูสมมติผมมีแค่ดาบที่เป็นสีม่วงนะนอกนั้นเป็นสีขาวหมดผมจะซื้อสีส้มใส่ให้หมดเลยนะดูนะ ก็ซื้อปุ่มแล้วผมก็เลือกกระบี่1อันนี่แล้วก็คิดบัญชีปุ่มมันจริงๆก็ใช้คำว่าซื้อก็ได้หมัดคิดบัญชีปุ่ม ทวนคิดบัญชีแล้วก็กระบองคิดบัญชีตุ่มเนี่ยผมซื้อมาหมดแล้วคราวนี้ผมก็กดที่ตัวผมแล้วผมก็ไปดูพอมันจะมาแล้วครับนี่ก็คือดาบผมก็ใส่ เห็นไหมแล้วก็สลับมือใส่แล้วก็ทวนใส่นี่ผมซื้อเบิ้ลเหรออันนี้เมื่อกี้กดเบิ้ลเหรอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกระบองใส่เนี่ยเห็นไหมกระบองอะไรก็ใส่หมดแล้วครับคือเป็นคร่าวๆครับนี่ก็คือสมมุติผมจะเอาอาวุธนี้ขายยังไงเพราะว่าของสีแบบขาวนะผมอยากลองขายของขาวนะปุ่มผมก็ไปที่ขายแล้วผมก็เลือกนี่ก็ได้เนี่ยขายไปเลยเห็นไหมได้66อีแปะผมก็เลื่อนมานี่ขายขายทวนได้179ส่วนไอ้ที่มันเป็นล็อกนี้ผมคิดว่าขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็ทิ้งครับเพราะมันเป็นของกากผมขายปุ่มเห็นไหมก็จะได้เงินกลับมาอะไรประมาณนี้ครับไอ้พวกนี้ก็คือการซื้อขายเบื้องต้นที่เพื่อนๆควรจะรู้แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้ดีขึ้นเล่นได้ไวขึ้นนะส่วนคราวนี้ผมจะไปทำ quest นี้เมื่อผมมีเงินแล้วนะใช้คำว่าเพื่อผมมีเงินตรงนี้แล้วนะผมจะไปทำ quest นี้ปุ่มผมกดคราวนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วครับผม warp ไปได้ผมกด warp มันจะ warp ไปที่ตำแหน่งนั้นเลยดูนะเห็นไหมมันก็จะวิ่งไปที่ map เริ่มต้นนี้นิดนึงก็ยังดีกว่าเพื่อนๆวิ่งข้าม map ข้าม map มันเสียเวลามากดังนั้น warp ได้ warp ครับแล้วก็หาของไปขายมันจะทำให้เพื่อนๆเล่นง่ายขึ้นเล่นแบบเริ่มสนุกขึ้นนะแต่ไอของพวกนี้ก็คือผมมันเล่นไปแล้วก็รู้ด้วยตัวเองคือยังไม่ได้ไปอ่านข้อมูลยังไม่ได้เข้าไลน์ยังไม่ได้เข้ากิลด์แล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านที่เพื่อนโพสเลยนะเพราะว่าคนก็ไม่ได้โพสอะไรเยอะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมมันจะเงียบๆหน่อยประมาณนั้นแต่ว่าผมรู้ก็เลยอยากเอามาทำให้เพื่อนๆรู้แล้วก็บอกเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่หรือว่าชอบเกมนี้หรือว่าอยากจะลองเล่นเกมนี้มันจะได้แบบง่ายขึ้นพอมันง่ายขึ้นก็จะได้เล่นสะดวกขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปงมหรือว่ารันทดเหนื่อยระหว่างเล่นอะไรประมาณนี้จะได้ไปรีบทำ quest ไปเลยเนี่ย quest แบบนี้ผมเริ่มปวดหัวแล้วนะเพราะว่าผมเคยเล่นเรียวโยกังนะครับไม่รู้ของค่ายเดียวกันหรือเปล่า มี quest หนึ่งที่ให้ตีมอนประมาณเนี้ยแล้วมันแย่งกันตีเยอะมากจน ผ่านไป1ชั่วโมงผมไม่ผ่านคิดง่ายๆเนี่ยคือผมตีอยู่ประมาณ1ชั่วโมงquest ไม่จบโอ้โหคือมันเสียเวลามากๆแต่ถ้าใครเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ามีความอดทนสูง <laughs> ใจเย็นแล้วก็ เป็น FC เกมนี้หรือว่าชอบอะไรแบบนี้หรือว่ามีอะไรมีความหลังอะไรกับเกมนี้ก็ลองเล่นดูครับเพราะมันเป็นภาคใหม่ของหวงอี้มันก็จะทำให้1คุณได้รับบรรยากาศแบบเดิมๆแล้วก็มีการอัปเดตกราฟิกใหม่อะไรเพราะว่าถ้าจะไปเล่นภาคเก่าผมว่า ยุคนี้นะคือเกมเก่ามันมีนั่นแหละมันไปเล่นได้เซิร์ฟ private เซิร์ฟอะไรหรือว่าจะเล่นเซิร์ฟเถื่อนแต่ผมแนะนำให้ลองเล่นเซิร์ฟแท้แล้วก็เขาเรียกว่า move มาลองอะไรใหม่ๆสัมผัสบรรยากาศอะไรใหม่ๆจะดีกว่าครับมันจะได้แบบเรียนรู้กันไปของใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็จริงๆอ่ะเกมทุกเกมมันไม่ได้เล่นยากนะถ้ามีคนเล่นเยอะพอสมควรแล้วก็มี community ที่ดีมีการถามตอบมีการแลกเปลี่ยนกันมีการแชร์ข้อมูลกันบอกเลยว่าไม่มีเกมไหนเล่นยากครับถ้าไม่ใช่เกมที่ต้องฝึกฝีมือหรือว่าฝึก step นะผมว่ายังไงก็เล่นผ่านแล้วก็คราวนี้ค่อยไปวัดกันไปสู้กันหลัง end game หรือกลางเกมอะไรก็ประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆสังเกตดูผมไม่รู้จะฟันกี่ตัวกว่าจะได้ครบ quest นี้ 7/30 ก็เนี่ยครับผมจะต้องฟันแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งก็นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆของเกมหวงอี้เป็นตอนพิเศษ EP ที่2เป็น EP ที่ผมอยากทำนะแล้วก็อยากบอกคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ คร่าวๆแบบเริ่มจะไปกลางเกมแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็การซื้อขายของการเก็บไอเทมอะไร เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องไปขุดแร่นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆรู้ตรงนี้คร่าวๆนะ เพื่อนๆเล่นง่ายแล้วครับ เริ่มไปถูกทางแล้วก็เริ่มแบบเข้าถึงคำว่าเล่นเกมครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงเล่นเกมช่วงเรียนรู้เกมอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ผมคิดว่าเหมือนจะเป็นปัญหาหน่อยก็คือการหาตี้หานู่นหานี่ครับ เพราะว่าระบบประกาศตี้ไอ้นู่นไอ้นี่ในเกมเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครรู้แล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มหน่อยก็ดีนะ ผมจะได้ไปอ่านมั่งแล้วก็มันหาตี้ยังไง มันประกาศตี้ยังไง <laughs> มันหาเพื่อนเข้าตี้ยังไง มันแบบต้องรวมกันขนาดไหนอะไรแบบนี้ เพราะบางทีหาคนเข้าตี้ไม่ได้ คนนึงก็กดเข้าไม่เป็น คนนึงก็ประกาศไม่เป็น เข้าไปตีบอสคนเดียวก็ไม่ได้ เสียรอบดันอีก โอ้โห หลายเรื่องมาก ก็น่าจะประมาณเท่านี้ คลิปนี้มาเร็วไปเร็ว มาฝากกันสำหรับแฟนๆหวงอี้ แล้วก็คนที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ว่าคุณจะเจออะไรประมาณนี้ครับ โอเค แล้วเจอกันครับ คลิปนี้แบบเอาบรรยากาศแบบเลียวเลียวหวงอี้มาให้ดูกันแบบชัดๆจะๆเลยครับ ไปแล้ว